สวัสดีครับผมสวัสดีครับตัวมึนเอ้า ตัวมึงตัวมึงตัวมึง ตัวมึนเว้ย ผมงงนะ ประเด็นให้เขาเฉยอยากกูงง ทำไมลูกพี่โดนแบบแย่งหลูบปูนไปได้ให้เขาหรออะไรอย่างเงี้ยหรอเยี่ยม ไปได้ให้เขาทำไมวะ ซับเดือนที่10ของผมครับ ไม่คิดไม่ฝัน 91ข้างบนไม่เคยทำอะไรกันเลยไม่เคยมีแผลอะไรกันเลย แต่กูก็จะ พอทวิแซะกูเพื่อ
ใครเลือนอ่ะไอ้กายเหรอ
จะลงเลยบ้างหรือไงพี่
เนี่ยเราคุยกับสบาย
ฮัลโหล
ขอโทษครับ
ไหนไหนไอ้ตันไปไหนอ่ะ
ก็ดีครับ
พี่แวนเมื่อตอน ตอนบ่ายหนูกับพี่จูคีไม่อยู่นะคะหนูไปธุระ
มีใครจะขาย70ป่ะ
ก็เลยไม่ได้รับเรื่องไว้ขอโทษด้วยค่ะแล้วก็ เรื่องคร่าวๆต้นทวิตถูกไหมคะ
ใช่ครับ
คือ ตอนอย่างแรกค่ะ 50M อะค่ะก็คือคุณณอนุมัติให้เล่นได้ค่ะตรงที่มันมีเรื่องตรงทางลง Underworld นะคะ
ครับ
แต่ว่าในส่วนของเรื่องเมื่อที่เกิดขึ้นเมื่อตอนบ่ายนะคะ มันต้องหาหลักฐานมาเพิ่มนะคะพี่ว่า
ผมมีครับผมมีครับผมมีเอาหลักฐานไหม
ได้ค่ะได้ส่งมาให้หนูได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ก็คือเป็นหลักฐานทั้งที่แบบว่าเมื่อวันนั้น
วัน
ที่สองค่ะ
เอางี้สภาตอนบ่ายก็คือรู้เรื่องแล้วใช่ไหมก็คือเห็นแล้วใช่ไหมครับ
รู้เรื่องแล้วค่ะ
โอเคอันนี้เดี๋ยวผมจะส่งของวันนั้นนะ
ได้ค่ะ ขอทั้งงั้นหนูขอทั้งของวันนั้นกับวันนี้เลยได้ไหมคะจะได้เช็คว่า
วันนี้ผมไม่ได้นี่ไว้ดิแต่สภาน่าจะเห็นแล้วใช่ไหมล่ะ
งั้นส่งของวันนั้นมาก่อนก็ได้ค่ะพี่
ไปช่วยจุด10
ต้องถามคอนว่าคอนได้ไอ้ save ไว้เปล่าวันนี้ เพราะทวิตมันก็ไวอ่ะผมเห็นแค่นั้นเนี่ย อันนี้ของวันนั้นครับ ที่
ต้องบอกก่อนที่เพิ่มเนี่ยมันเป็น วันที่คุยตกลง 50M ไปแล้วอะ
ค่ะ
แล้วก็มาเกิดอีก เรื่องหนึ่ง
ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอลอง recheck กับพี่มันโลสักครู่หนึ่งนะคะ แป๊บเดียว พี่มันโลขอโทรหา
ผมต้องการหลักฐานเพิ่มเข้าไปพิจารณา50 3
ไอ้ยใครได้ไอ้นี่ไว้ป่าวะเมื่อตอนบ่ายอ่ะ ไอ้นัด ไอ้ซู ไอ้ซู
อะไร
ขับไปตันปะขับไปตันปะ
ขับแอตตัน
ไอ้มาทำกล่องปะ
เออ
ทำไมอ่ะมึงจะแรกเลยเหรอ
ตรง hospital อะไรนี่พี่
ได้ครับได้ครับได้หมด
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวหนูส่งหลักฐานที่มันเป็นของเมื่อวันนั้นให้ทางส่วนกลางก่อนค่ะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าหลักฐานมันตรงกับวันนี้แล้วก็ แบบมันลงล็อกพอดีก็สามารถอาจจะแบบว่าให้เล่นได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าหลักฐานมันใช้ไม่ได้ คุณน้าก็จะอนุมัติแค่ 50M ก่อนค่ะแล้วก็เล่น 50M จบก็อยู่ทางที่พี่ดูไว้จะเล่นต่อเลยค่ะว่าจะทำการยื่นการ์ดยังไง
ที่ส่งให้ของเนี่ย ที่มันโพสใช่ไหม
มีเรื่องอะไรกันวะ
ได้ค่ะ
ใช่ของที่มันโพสจ้ะแวน
ใช่พี่ใช่ ก็โพสเป็นรูปเลยอ่ะโพสเป็นรูปแล้วชื่อตัวมึนอ่ะ
ส่งเขาเบอร์อะไรอะ
93539ค่ะ
ได้ว่าจะไปตกปลาเล่นอยู่
โอเคโอเค
โอเคเด็ด
93539
อันนี้คือรูปที่ เขาถ่ายในประวัติแล้วส่งมาให้ผม
อ่า
เห็นไหมเห็นชื่อทวิตเขาไหมกับรูป
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็ วงเล็บคือทวิตไม่สามารถใช้ชื่อซ้ำกันได้ครับ
ค่ะ
ลองก็ได้ครับถ้าสมมติอันนี้
ชื่อยังไม่พอรูปยังเหมือน
มาทำกล่องไทยใช่ปะ
ค่ะ
พี่ซันทำอยู่พี่
พี่หลงรบกวนส่งแค่รูป อันนี้มาได้ไหมคะ
มันถ่ายจากในมือถือ แต่ดิ มันจะส่งไงต้อง crop เหรอ
ครอบอีกหน่อยหนึ่งได้ไหมคะเพราะว่ามันดูยากนะคะ
Windows Shift S พี่หลง Windows Shift S แล้วก็วางใน
ไอพี่ส้มไม่ลงเวลา
ตอน DC เสร็จแล้วก็เอามา
จุด10เหรอ
อันนี้เดี๋ยวลงให้เดี๋ยวลงให้
ยังไงวะ
ก็พี่เปิดโทรศัพท์มาก่อนแล้วพี่ก็ Windows Shift S ใช่ไหม Windows Shift S เสร็จปุ๊บ พี่ก็ลากไปแค่สี่เหลี่ยมที่พี่ต้องการอ่ะ แล้วพี่ก็เอาไปวางใน Discord เสร็จปุ๊บพี่ก็ไอ้นี่ เอาลิงก์จาก Discord มา
ไม่ได้อะ
กด Windows ก่อนแล้วก็ Shift แล้วก็บอก S
เอาได้ละ
แล้วก็ไป Ctrl V ใน Discord แล้วก็เอารูปจาก Discord ส่งให้สภา
แล้วเดี๋ยวหนูจะส่งเรื่องนี้ไปให้กับหลักฐานไปให้ก่อนค่ะถ้าสมมติว่าคุณน้าอนุมัติยังไงเดี๋ยวหนูจะมาแจ้งอีกทีแต่ว่าที่แน่ๆ 50M ได้เล่นแน่นอนค่ะ
แต่อันนี้เขามอบแล้วนะครับสภา
เอออันนี้คือเขามอบเลยใช่ไหมคะที่แลนด์
ใช่ครับ
อืม
เขาจะรับข้อเสนอหมดนะครับก็คือ 100M
มันอยู่ในไหนอ่ะครอบแล้วมันอยู่ในไหนไฟล์อ่ะ
สุ
พี่ต้อง
เอาไปวางใน
พี่ไปแปะในดิส
ก่อนพี่
Control V ในดิสอ่ะแล้วพี่ก็เปิดลิงก์รูปในดิสมาแล้วเอาลิงก์มา
ว้าว คือในตอนที่ไปคุยที่แลนด์ก็คือเขามอบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเขาคุยเรียบร้อยแล้วครับว่าตกลงเล่นกันแล้ว
พี่แวน
100M ไปอันนี้สภาไปถามเขาไหมครับลองไปถามเขาไหม
เดี๋ยวหนูไปคุยกับสภาบ้านทางเขาอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะพี่
ครับผม
เพราะว่าหนูไม่ได้ไปฟังที่พี่ไปคุยกันตั้งแต่แรกนะคะใช่หนูขอออกวอลแป๊บหนึ่งนะคะพี่คร่าวๆก็คือพี่แวมไปคุยกับเขามาถูกไหมคะแล้ว
ใช่ครับ
ก็ถามตรงๆเลยเนาะว่าเป็นเขาหรือเปล่าอืม
ใช่ครับ
เผื่อ 100M ไม่พอด้วย
150ได้ไหมพี่แบบเหลี่ยมไงตอนแรกอะตอนแรกบอกไม่ใช่
แล้วพี่คิดไว้กันไหมคะว่าจะตีประมาณวันไหน
น่าจะ19 19
ก็คือหลังสงกรานต์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
19 20เลยเนาะ
ก่อนประมูลนะครับ
ก่อนประมูลค่ะ
แล้วก็ก่อนบ้าน
แล้วก็ก่อนชิงบ้านค่ะโอเค
อ แต่เลนก็รอเลือกบ้านเหมือนเดิมถูกไหมครับหรือว่าเชียงใหม่หมด
ชิงใหม่ค่ะพี่มีพี่โชคิมมาอธิบายหรือยังคะคือตอนนี้
ไม่เป็นไรครับรอเล่นอย่างเดียวนะครับ
โอเคค่ะคือตอนเนี้ยค่ะมันเป็นระบบชิงบ้านเหมือนเดิมค่ะ ranking เหมือนเดิมแต่ว่าโมเดลมันจะเปลี่ยนใหม่อะค่ะ
คือสองทีมเหรอหรือไม่ใช่แล้ว
ที่ชิงแท็กอะค่ะพี่
อุ้ยมันนะชิงแท็ก
ใช่ค่ะเป็นเล่นชิงแท็กอะค่ะแล้วก็
ชิงแท็กมันก็เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่มันคือ ranking ค่ะพี่
เราจะประมูลไหม
แล้วก็
1,000M ครับ เอาไงเข้างาน 1,000M
เดนต้องลงมาเล่นใหม่เพราะว่ามันจะเป็นโมเดล
เงินแก๊งไม่มีหรอกมีเงินส่วนตัว
ค่ะพี่
ไม่มีปัญหา
ครับดูไว้ลงน่าจะลงเรียบร้อยพี่จูคิมน่าจะลงให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
หรือเราจะย้ายไปสลัมดีวะ
อ่ะ
เปลี่ยน
สนใจเหรอคะ
ใช่ครับตอนนี้แก๊งไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับ
ถ้าพี่สนใจพี่ก็อาจจะได้นะคะน่ะ
น่าไปอยู่สลัมครับเพราะผม ไม่มีใครอะไม่มีใครเอา
<laughs> ถ้าอย่างไงก็ไม่น่ามีอะไรแล้วค่ะพี่ถ้าสมมติว่าคุยกัน
ลองไปคุยกับเขาดูครับกับสภาบ้านฝั่งนู้น
ได้ค่ะได้
ครับ
แต่ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมบอกหนูได้เลยนะคะพี่
ครับผมแต่สภาก็ดูหลักฐานแล้วกันอันที่ส่งไปก็ วันนี้กับวันก่อน
ค่ะค่ะ
ท่านสภาลองดูเลยอะว่ามัน
<laughs>
เหมือนกันไหมมันเหมือนกันไหม
เออสภาทำอะไรอะเอา
ก็ แบบเปล่าครับเปล่าเปล่า
เอาที่สภาความรู้สึกอะ
ลองฟังหน่อยได้ป่ะเพื่อน
อืม
นี่ด่ะ
ถ้าแบบสาระเลย
แฟนอะเพื่อน
แล้วก็คุยเรื่องมูลค่ากับเขาเขาก็ไม่ติดอะไรนะ <laughs> เขาเหมือนมอบอะก็คือแบบโอเคครับได้ครับ
เออเออ ตอนนั้นได้ถามไหมคะว่าเขาชื่ออะไร
ชื่อบัตเตอร์ครับชื่อบัตเตอร์
บัสเตอร์
บัตเตอร์
ซันกูเห็นโค้ง
ใช่ครับ
บัสเตอร์ตัวมึนครับ
เอ๊ะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับบัตเตอร์ตัวมึน
เยโชใช้สเปคบาร์โคตรเซียนอะ
เป็นคนบอกเองครับว่าตัวมึน
ใช่
ไอ้ซัน
ใช่ครับ
จัดอะ
น่าเป็นฉายา หรืออาจจะลืมเปลี่ยนอ้าวไม่รู้
เขินนิดนึงน่าจะเขินครับเอาจริงอะคือแบบพอทวิตมาปุ๊บเขินเลยมั้ง เนี่ยเขาพูดอย่างเงี้ย
จากการที่เรียบเรียง
พอล้อมันไม่ลากแล้ว
เนี่ย
ทางไทม์ไลน์
แม่งอันนี้เนาะไอ้ซันเนาะเดี๋ยวเนาะ
เขา
ไอตัว
โอเค
พูดอย่างเงี้ย
มึนนี่จะปลอมมาเป็นเหมือนว่าน้องผมแหละ
โคตรจี๊ดอะ
ไม่ได้หมายถึงตัวเองหรอก แต่พอวันนี้โพสต์ก็เลยอ่ะเป็นตัวมึนละกันนะ
อ่า
เดี๋ยวเป็นให้ มึนที่โป๊ะไงมึนมันลืมเปลี่ยนทวิตอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมึนเอามึนเลยละกัน
เปมอไซค์แล้ว
จากตอนแรกที่ว่าน้องผมอ้าวกลายเป็นตัวเองมึนแทนงงเหมือนกัน
สรุปใครมึนแค่ไหนสบาลองแบบว่า
มึนไปหมดแล้ว
<laughs>
อ๋อพี่คะเรา แล้วก็อีกอย่างค่ะวันนี้เรามีกิจกรรมนะคะ
กิจกรรมแยะเย็ดแม่กูไม่ไปนะ
กิจกรรม
คนใช่ค่ะกิจกรรมที่แลนด์ฟ้ากิจกรรมของ
เอาแยะ
ส่งชื่อไปยังครับ
สภา ส่งมาแล้วค่ะเดี๋ยวหนูเช็คชื่อให้แป๊บนึงนะ
เอ้ยไอสัน
ว่า
ไปพาวดิเพื่อน
มีพี่สกายพี่วากิวพี่ Bunreuang ก็พี่ Bungsam ค่ะ เป็นกิจกรรม C Boxing ค่ะพี่เราอยู่กลุ่ม A ด้วย ก็คือต้องไปไม่มี
มีแวนด้วยเหรอ
ไม่มีพี่
พี่แวนค่ะ แต่
ฉีดวัคซีน
<laughs>
ว่าหายมึนไหมครับถ้าไปฉีด
อ่ะ
ซิ่งเลยวะ
C Boxing ค่ะพี่ C Boxing ใช่
อ๋อ
ขอโทษครับ โซซอโซเอ้ยซอเอ้ยซอโซมันไม่ค่อยชัดน่ะ
สภาเนี่ยสภาเริ่มมึนแล้วสภาเริ่มมึนแล้วอันนี้สภาเริ่มมึนแล้วเนี่ย
เอ้า ว่าหนูโดนตักเอ๊ะเอ๊ะ
67971
โอ้ยตัวบักเล่นหลานโดนปรับด้วยเหรอวะ
มันก็ถือว่าเป็นตัวบั๊กหมดค่ะพี่
คลิกตัวบั๊กให้หน่อย
แต่ว่าพี่สกายต้องไปกิจกรรมนะคะ ต้องแต่งตัวด้วยนะ
แต่คนอื่นไปมาหายหมดเลยอ่ะมีคนเดียวอ่ะ
ปกติเตือน
เปลี่ยนรายชื่อได้ค่ะ
ไม่ใช่เหรอวะ
เปลี่ยนรายชื่อได้เปลี่ยนรายชื่อได้
โดนพี่
ทำไมเคสนี้มันโดนวะ
ไม่ยอมแบบว่าไม่ยอมออกเปล่า
ไม่ เขาเลือกได้พี่เขาเลือกได้ว่าจะเอาเหลืองหรือค่าปรับพี่
ใช่เพราะว่าคนโดนครั้งแรกอะพี่
ถ้าปกติเล่นเจอตัวบั๊กคือถ้าเราไม่แจ้งมันก็ไม่โดนไม่ใช่เหรอ
มันเขาน่าจะเหม็นหน้ากันหรือเปล่าพี่เขาจะแจ้ง
ว้าย
คือตอนนี้มีแค่พี่กายอยู่คนเดียวใช่ไหมเอ่ย
ใช่
แล้วจะเอาใครไปแทนคะอีก3 คน
ซันพี่ขอลองหน่อย
แบบพี่ต้องแต่งตัวแบบ
ขับดีแล้วพี่ขับ
ต้องแต่งตัวไปด้วยอ่ะ มันจะมีรางวัล
เดียวกันเหรอ
ใช่ค่ะ แบบว่าแต่งให้แบบสุดเหวี่ยงไปเลยอ่ะ
รางวัลแบบการแต่งกายแบบถูกใจถูกตาเหรอ
ใช่ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
ไอซันนั่งสองความ
ตอนนี้จริงๆตอนนี้เราต้องไปลงทะเบียนแล้วนะคะเนี่ย
เฮ้ยใครว่ามั่งอ่ะลุยให้หน่อยแล้วคนที่ลงชื่อไว้มันไม่มาวะ
นั่นดิ
มีพี่กายคนเดียวค่ะ ตอนเนี้ย
รอบแล้วไม่รอบแล้ว
มันมีชื่อมันมีชื่อผมยังไม่รู้เลย ผมเพิ่งรู้เมื่อวานตอนสภาส่งโทรศัพท์
พี่เจโร่มาแลนดีมาเล่นกิจกรรมดีเร็ว
กำลังกลับไป
กูเล่นมัน2-3 อาทิตย์แล้วเนี่ยติดแล้วเนี่ยถามจริงว่ะ
พี่หลงอยากไปคะ
โหรอบที่แล้วไปฮะไม่ถึง5 ทีครับ
เฮ้ยแต่รอบนี้มันน่าจะอยู่กี่นะ
ไม่ใช่เด็กกิจกรรม
อ๋อ
เด็กหลังห้องฮะ
ไอ้หนาวนี่ไปไอ้นี่มาเหรอฮะนี่ไปลองของพวกมันมาเหรอสีดำอ่ะ
อะไรนะ
ไปลองพวกมันมาเหรอสีดำอ่ะฮะ
พี่หลงครับเดี๋ยวน้องจะขอเบิกเงินเมื่อวานหน่อย
ค่ายื่นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เล่นกิจกรรมไหม
เท่าไหร่อ่ะ
1,250,000นะพี่
ได้ถ่ายรูปคู่กัน
ไม่มีคนเล่นกิจกรรมใช่ไหม
จริงครับตอนนี้ไม่มีคนเล่นกิจกรรมครับ อีก3 คน
บังคับลงเลยใช่ไหม
คือเราลงรายชื่อไปแล้วนะคะพี่เราถ้าไม่ลงเราก็จะไม่ได้ political base ในการส่งด้วย
อันนี้คือแพ้ออกหรือยังไง
รอบนี้แป๊บนึงนะคะหนูไม่ได้
ไม่มีกิจกรรมแข่งรถมากเหรอครับ
ใส่เสื้อคู่ซะด้วย
แข่งรถน่าจะอีกแป๊บหนึ่งเลยค่ะพี่
เป็นแฟนกัน
ไหนเลเคชั่นครับ
พี่รอแข่งรถใช่ไหม
ใช่แบบมองตรงมอไซค์ครับ
เป็นแฟนกัน
ใช่ครับ
กำลังแรงเลย
นี่เช็คหน่อยสิ
พี่ลงแบบว่าอัน
นี้ถ้ามีแข่งมอไซค์นี่ผมต่อให้ถอยหลังแข่งด้วยนะ
อีคันเมื่อกี้ปะคะเนี่ย
ใช่ครับผม
นี่ครับแข่งคันนี้เลย
ไอ้ถอยหลังโชว์ดิโชว์ดิถอยหลังโชว์ดิ นี่
โคตรแรง
โคตรแรง
คือแพ้ออกเหมือนเดิมค่ะพี่หลง
ไปเว้ยแวนมึงกับกูอีกแล้ว
เอาดี
มันจะมีใคร
ๆเราจะใส่กิจกรรมเมื่อไหร่วะพี่
ขอแบบหมัดรุ่น
แล้วยังไงเนี่ยข้างล่างไม่เอาแล้วหรอไม่ไปแล้วหรอแล้วยังไงโต๊ะตะปูนเราเนี่ยยังไง
เอาก็เดี๋ยวต้องก็มีก่อนนะต้องกิจกรรมก่อนนะ
อีกนานไหมครับกว่าจะเริ่มครับ
คือตอนนี้เราต้องไปแล้วค่ะพี่
ต้องไปแล้วแล้วกิจกรรมเริ่มตอนไหนอะกี่โมง
เรากิจกรรมเริ่มประมาณทุ่มกว่าๆทุ่มครึ่งค่ะแป๊บนึง
เป็นชุดเด้อ
ไปดิไปชุดไปชุดยังไงต้องไปชุดยังไงพี่
กี่คน
ไอ้กายไปกาย
สามเหรอ
ขาดอีกหนึ่งอ่ะมันสี่อ่ะ
ไอ้ซูไว้เปล่า
สี่เนี่ยไอ้ซูไปไอ้เหี้ยไป
เขาให้ไปต่อยไม่หรอใช่ไหม
งานถนัด เปลี่ยนชุดก่อนนะ
เด็กกิจกรรม
ไปหลังไม่เปลี่ยนชุดเหรอ
ตอนไหนวะ
ไปหลังแปร
เชี่ยเนี่ยพี่เนเขาร่วมนะเว้ย
เอ้ยแวนกดตังมาเผื่อดิ
ได้แต่ตอนนี้เข้าร่วมนะ
ไม่กี่คนมึงรู้แล้ว
ไม่เอาเข้ารอบนะสี่